ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรา พบกับผมในช่อง kro ART Original นะครับผม วันนี้เป็น EP ที่ หลายคนรอคอยนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึง จะเริ่มวาดรูปต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์สำหรับ วาดรูปมีอะไรบ้างครับผม ที่หนึ่งเลยนะครับ คือดินสอ ดินสอนี่จะ HB 2B เข้มสุดก็ EE เข้มสุดที่เคยใช้นะครับก็ EE จะมี 2B 4B 6B อะไร เยอะนะ ราคาก็ พอสมควรนะสำหรับ EE บางทีตอนนี้ไม่รู้ราคาจะซื้อข้าวได้จานหนึ่ง <laughs> โอเค อันนี้คือง่ายๆก็คือดินสอ ดินสอนะครับ ง่ายสุดแล้ว คือหาได้ง่ายสุดแล้ว อันนี้ราคาก็ถูกนะครับ ถ้าพูดถึง HB 2B เอาที่มันจับถนัดมือนะครับ สำหรับแบบ คนที่แบบ skill มี skill แล้วก็คือ ดินสอกด นะดินสอกดนี่โอเค มันจะ สำหรับ skill ที่มันคนที่มี skill พื้นฐานอยู่นะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือยางลบนะครับยางลบ ยางลบยางลบมันก็มีหลายยี่ห้อนะ อย่างเช่นแบบโมโน Faber Castell มันลบสะอาดนะครับ มันจะไม่ขูดกระดาษ ออก แต่ถ้ายางลบถูกๆนี่มันก็จะทำลายกระดาษของเรานะครับ ต่อไปก็คือปากกา liner หรือพวก ชื่อมันจะคล้ายๆกับอายไลเนอร์ที่เขียนคิ้วคือเน้น อันนี้ไว้เน้นขอบเน้นเส้นให้มันชัดเจนนะครับ ต่อไปก็คือสี มันก็จะมี แนะนำถ้าแบบเรากำลังเริ่มต้นเงี้ยก็สีไม้ สีน้ำ แล้วก็สีโปสเตอร์ นะ ราคาจะพอดีพอดีนะสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นจะวาดรูปนะครับ อันนี้คือต่อไปก็คือพู่กันนะครับสำหรับสีโปสเตอร์ เราจะพูดถึงสีโปสเตอร์ก่อนนะจะพูดถึงสีอะคริลิกอีกสเกลหนึ่ง อีก เลเวลหนึ่งนะครับ พู่กันก็จะมีหลายเบอร์นะครับมันแล้วแต่ สำหรับ พื้นที่เล็กๆเราก็จะใช้เบอร์เล็กๆนะครับ แต่พื้นที่ใหญ่ๆก็จะเบอร์แนะนำเบอร์ใหญ่ๆก็จะ มีหลายขนาดนะครับ มันมี หัวกลมหัวแบนนะครับผม มันอยู่ที่เราจะวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราจะเลือกใช้ได้ตามความชอบหรือความถนัด กระดาษนะครับ กระดาษ แนะนำเป็นกระดาษ200 แกรมขึ้นไป แล้วก็ มันก็มีเดี๋ยวนี้มีหลายยี่ห้อนะครับ ก็ใช้ตาม งบประมาณของเราก่อนนะครับ ฝึกขั้นเริ่มต้น ถ้าเก่งขึ้นหรือภาพวาด ดีขึ้นแล้วก็อัพไปใช้ของดีๆ เพื่อให้ ผลงานเรามีราคาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราจะสเก็ตก็สเก็ตกระดาษทั่วไปนะครับ กระดาษ หน้าเดียวคือกระดาษที่ใช้แล้วก็นำมาสเก็ตได้นะครับ หรือว่าจะ A4 ธรรมดาเนี่ยครับผม สำหรับประมาณนี้นะครับสำหรับที่แบบวาดมือนะครับ แต่สำหรับพวกที่อ่านพวกสายดิจิทัลก็จะมีแนะนำนะครับก็เป็น iPad ก็ธรรมดาก็ได้ เดี๋ยวนี้มันมี หลายยี่ห้อ หัวเว่ยอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีปากกา เราจะ ยังไม่แนะนำของที่มันราคาสูงนะครับเพราะเรากำลังเริ่มต้นอย่างนี้ครับ แต่สำหรับผู้ที่มีความรู้หรือเคยใช้งานก็ Apple Pencil อะไร ที่ใช้กับ iPad มันก็จะ โอเคขึ้นนะครับ สำหรับสายดิจิตอลเราก็จะมี แอปใช้วาดรูปนะครับ ก็จะมีแบบฟรีหรือว่าไม่ เสียตังค์ ก็จะมี แอปเสียตังค์ก็จะมีอะไรอะ Procreate นะครับ แล้วก็ ibisPaint เนี่ยก็จะมีซื้อด้วย มีฟรีด้วย แต่ถ้าฟรีก็คือ ibisPaint Sketchbook Sketchbook นี่ฟรี อันนี้ใช้อยู่ครับ โอเค แนะนำเลย ก็คือสรุปก็คือถ้าวาดมือก็จะมี งบ 300 ถึง 500 ก็ ทำงานศิลปะได้แล้ว สำหรับสายแบบดิจิตอลก็คือมี iPad หรือ อันนี้มันมี ให้เลือกเยอะแยะเลยครับที่มันมี จอใหญ่ๆ โทรศัพท์ก็วาดได้นะครับ ประมาณนั้น โอเค เห็นไหมครับ ก็คืออุปกรณ์ไม่ต้องแพงก็จะสามารถ วาดรูปด้วย โอเค ประมาณนี้ เราไปวาดกันเลย